เดี๋ยวสิไปอำเภอต่อไปครับผม อำเภอ ยางสีสุราช 17 กิโลนะครับบ่ไกล
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข 202 แล้วเลี้ยวซ้าย
บ่ไกลครับ17 กิโล โอเค เดี๋ยวก็จะออกจากอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยไปเลยนะครับผม ไปทางว่าปีปทุม
เลี้ยวซ้าย 100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 219 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 219 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 219 อีก 2 กิโลเมตร
219หิวเข่าเหมือนกันนะครับนี่ ถนนเป็นซีเลนครับแต่บ่มีเกาะกลางถนนจะเป็นเกาะกลางเสมือนนะครับผมท่าสีเอา บรรยากาศโล่งๆครับ น่าจะอยู่ในเขตของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม ชมบรรยากาศไปนำกันครับผม อำเภอยางสีสุราชนะครับผม เริ่มมีเมฆเหมือนฝนจะตกครับผม ก่อนหน้านั้นก็ยังฟ้าปลอดโปร่งอยู่ พอตกมาตอนเที่ยงเนี่ยเมฆมาแล้ว เหมือนจะมาถึง อำเภอยางสีสุราชแบบงงๆครับผม เหมือนจะมาถึง อำเภอยางสีสุราชแบบงงๆครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นตัวอำเภอแหละครับผม เซเว่นอีเลฟเว่น นาดูนออกขวาบรบือตรงไป โอ้ซ้ายมือเป็นตลาด นาเชือก16หรือเขาไปหน้าเชือก วัดยางสีสุราชนะครับ ตรงนี้เป็นย่านหมู่บ้านเก่า โอ้เป็นบ้านใหม่บ้านเก่า คลาสสิกครับผม219ตรงไป มีการซ่อมแซม น่าจะขุดท่อ โอ้ บ่แม่นขุดท่อซ่อมแซมผิวถนน เดี๋ยวเราสิไปหน้าเชือกครับผม บ่ไกลปานใด หน้าเชือก15บลบือ47เฮาคงสิไปบ่ถึงบลบือนะครับบลบือค่อยจะมาที่หลังเพราะ อยู่ค่อนข้างไปทางเหนือของสารคามแล้ว เดี๋ยวเราเก็บหน้าเชือกก่อน เดี๋ยวแอดมินยังในเบิ่งแผนที่ กับวางแผนมาไว้กับพยัคฆภูมิ ยางสีสุราช นาดูน นาเชือกนี่แหละ โอเค เข้าไปหน้าเชือกแล้วเขาก็มาหน้าดูนแล้วเขาก็จะกลับ ว่าปีปทุมไว้ เที่ยวหลังนะครับผม โอเคครับผมไปที่อำเภอนาเชือกครับผม go go go.